เธอว่าฉันไม่ได้นี่ไง
สบายดีป้าลุง
มาได้ กูปากกระชื่อว่ะ
วาด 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 มึงได้วาด อ่ะ ให้อาเด้อ ให้อาเด้อ ให้อาบ่ ให้อาบ่ ว้า มันเก็บอันแพมเพิร์สดีวะ จักเขาเอาสั่งเอาผัก
รุดแล้วนะ มาแม่ใบมัน
ว่าจะแกะได้นี่ อ๋อ คุณน่ะ แม่ตัวเอาไปผูกไว้ทั้งหัวอีกได้นี่นะ อ้าว ฟืนตรงแนวแนวแนวฟืน อ๋อ ฟืนแม่เพิ่นได้ เอ้ย ฟืนบ่อีหล่ะ ผักขี้เหล็กบ่ ให้อาแน่ แนว
เออ ท้องเจ้ายังบ่
กำลังว่าสิถามชูอยู่
ปานไปพุ่นด้วยเปล่า
อ่ะ อุ้ม อุ้ม ออกบ่ได้ เห็นว่ากระได
ให้ยืมถ่ายรูป
สิเวชชอบบ่
บ่ได้
อ้าว อย่าละแตว อย่าละแตว
บ่
อ้าย
เอาก็ เอาก็
เออ
เอาก็
โอ้ โอ้ เอ้ย เอ้ย หยอก เอ้ย หยอก เอ้ย หยอก เออ ไอ้แต๋วหยอก ไอ้แต๋วหยอก ไอ้แต๋วไปแล้ว ไอ้แต๋วไปป้าแล้ว โอ้ย หลานเขา อ๋อ มึงแน่ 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 ไม่จ้อย เอาไปซื้อกินบ่แหละ จักเป็นหยังไอ้แต๋ว
แม่เมื่อแล้วล่ะ
บ่ฮู้ได้มาอยู่เรือนเอื้อยเย็นเบิ่งเติบ
ว่าชูนั่นอยู่หั่น
บ่ได้เฮ็ดหยังติ โอ้โห
เดี๋ยวอ้าว
เออ อีหล่าอีกได้บ่ลูก
หาเมียนห้องหาก่อน
เอาไว้เทิงหัวเลย เอาไว้คือแม่เจ้าเอาไว้ตัวนั้นน่ะเด้อ แก้แล้วบ่ตัวนั้นน่ะ
มันบ่มีใบ มันบ่มีใบอันนั้น
ช่อสีแดงคักเนาะ ตัวอันปีนั่นเนาะ
เราได้เอาเงินเราใส่แล้วมันจะเก่า
มันใบเก่าติ
มันบ่มีใบ
อ๋อฮะ ผ้าได้เฮ็ดบ่ผ้าปีนี้ ยันว่า
อีหยังลูก อีหยัง แม่ให้จับอ่ะ
โอ้
ย ได้ถ่ายรูปบ่
มา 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 อาสิถ่ายรูปให้นี่มา หันหน้ามา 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 อีหล่าอุ้มไว้ อุ้มไว้
นี่ไอ้ด่าเงินด่าอ่ะ
เอ้ย ใบเช้าหนึ่งนี่
เงินไม่เท่า
เอาให้อาได้แล้วนะ โอ้ อีหล่าก็อยากติดใช้บ่ดูนะ ใบงามพุ่นนะ พุ่นนะ โอ้ย
ให้แม่บ่นี่กะ เออ มีแต่ผู้ให้แม่บ่
ของเพิ่น เพิ่นเอาไว้
เออ ไว้สิบ่ ไว้สิบ่ลูกบ่ ไว้สิบ่ ไว้สิบ่
ไปไว้เอง ไว้เองจ้ะ ไว้เองเอา เอาไว้ เอาอีหล่าไว้ใช้ลูก ของอีหล่ายังงามค่ะ ของอีหล่ายังงามค่ะ เอา อาเว้าก็บ่ได้บัด
เด็กมาใช่
เพื่อน จากคำไทย
โอ้เออเก่งเก่งเก่งอันนี้ไว้ที่ก็ได้ ต้องเว้าเด้อแต๋ว <laughs> เว้าบ่ได้เด้อ <laughs> เว้ากระดมบึ้มแล้วนี่ โอ้ย
มาส่งมากินนะ
กินตำหุ่งกูยังอยากกินอีกเลยสิ
ไม่ก็ได้
แบบ มันฮ้อนตอนน่ะ
เขามันบ่สุกเลย
มันฮ้อนแล้วเข่ากะบ่ได้สุกเลย
ข้าวต้มจ้ะกินไหม ต้มน้ำครัวแล้ว
น้องบ่มาทัวจ้า
อืม
เอามาว่า
จ้างบ่มักแท้บักถั่ว
จะหายอ่ะ
ว่าเด้ย
เอามา
ให้อาจักใบได้บ่นี่ อาขอจักใบได้เด้อ ให้อาจักใบได้เด้อนี่เด้อนี่เด้อ เป็นหยัง
จ้างเขาเฮ็ดเงินแบบนี้นะมันสิงามเนาะ
งาม
ทำเฮ็ดแบบนี้นะ เฮ็ดแบบนี้
แบบซี่คิดค่าแห้งเขาได้เหยค่าอันช่อมัน แตว
250,000
โอ้ยแตวเมื่อแล้วแตวเมื่อแล้ว แตวเบิ่งชื่อกะ
ทำเฮ็ดแบบสีได้มัน
นั่งปวดอยู่ว่า
เอียง
อันน่ะไพ่อันมาไม่ตู้หน่อยเอาให้แล้วอะไปดินกู้ไก่ไปวันนี้แล้วอะ
ยังลูกรถบ่น่ะ นี่พอเอาเงินให้ให้อุ้มดิ
เงินไปบาท
นี่ เงินบะเงินไทยนะเงินไทยใช่ดิอันนี้
เขาจับมานั่นเด้
มันเน่าบ่ได้บ่
มักเล่นได้ชวนกันสุกเลยแหละ
เจ้าว่า
กุหลาบสีแดงแดง
ไม่ได้แดงสีเขียวจ้า
กุหลาบสีเขียว
โอ้ เมียเรามักสีเขียวกุหลาบสีเขียวอีก โอ้
มันมีแต่ห่านนี่กับห่านน่ะมันเบิดเรา
อันนี้มันเห็ดบ่งามปานใดเนาะ
ทางไก่วงเวียนวะ
มันกระดาษมันก็บ่
บอก
มันบ่แข็งอะนะ
อ่อน
มันเป็นแบบ
เออ รูปตรงนี้
อ๋อ
ซ้ำเก่าไม่มีอะไรเพิ่มเติม
ไม่ใช่ไม่เชื่องโอ้มึงก็ได้ติ
มึงก็ไม่ได้นับมึงไม่ได้อีกแล้ว
จะบ่มีตานะ
ยังอยากนอนบ่เดี๋ยวนี้
ยายนี่กันก็ได้นะ
แม่นเชียว
ยัง
แม่นเยอะ
เอาขี้ฝุ่นมาปัดเอาก่อนมาแล้วกัน
อ่ะเอามาถ่าย
อันสีผ้าเนาะเอ้ย
สีแดง
สีแดงว่ะ
ถ่ายคือแม่วิวไปยังไปเอาแม่นจอยถ่ายคือแม่วิวอะไร มันก็บ่ได้แก้ได้นั่นกะจอใหญ่นั่นก็อยู่เพื่อนพุ่นอันจออันใหญ่ก็ตะกี้นะเพื่อนในสิ
แล้วบ่ได้แก่เลย
บ่ได้
เงินดังบ่ได้แก่
บ่แก้แล้วเขามีเงินใช้เนาะแม่นฉันกว่าฉันแก้แต่มือแรกคุณ
ได้ไหวดิ
เอ้ย
แต่จ้างกับของข้าวนะ
เอ้ยบ่ให้มันรอหรอกฉัน
เสี่ยวสันสลัดมากเลยโอ้โหฉันมียางผิวสลัดมาก
แบบว่ากินตำบักหุ่งมันต้องกินแบบอากาศเย็นๆ จักหน่อยนะ ฮ้อน
มันเป็นจังฮ้อนดิ
นี่
แม่ฝุ่นก็
ยังไม่แกะบ่
เขาปีกายนี่บ่ตัวนี้นะ นี่กุหลาบสีแดงอันนี้ เอาให้ไอ้แต๋วดิ ดอกไม้นะ มันวาเลนไทน์หั่นเนาะ นี่ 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 เอาตัวนี้ อ๋อ โน่ เพิ่นว่า
โน่
อ่ะ ลูกอ่ะ ให้ไอ้แต๋วไปให้ผู้บ่าวเด้อ อ่ะ โอ้ แต่หนวดมันก็ยังผักขี้เหล็กได้นะ ขมได้นะ ครับ
ได้แล้วนะ
จอย
ตัวนี้เงินไหมตัวนี้
อันนี้เงินนั่นใหม่เด้
ปีกายนี่ได้
อันนี้จะว่า 150,000 หนึ่งจักแหละ ลุงบุญเอาเพิ่มแหละ เพิ่มใส่นี่ มันก็เลยใบเก้านี่น่ะ
500,000 150,000 500,000.
เอาล้านห้านะ
ล้านห้าก็ว่าอยู่ ใบ 20,000 ล้านห้า เออ ใบแสนที่แสนห้าดิ เออ ดม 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 เออ เสือเป็นสีเขียวนี่ เอ้ย ใครเด้
ล้าน 500,000 เลย
ให้คือกัน
เพราะว่าลุงบุญเราเอาเงินเราเพิ่มใส่เด้
ให้เจ็ดมัน
บ่แม่นล้าน 50 ได้กว่าล้าน 500,000 เลย
เงินใบ 20,000 ได้โซมันได้เขาเงินออกแล้วก็
โอ้
เงินใส่ได้
มันมีแต่ใบ 20 โดด
อ๋อ ก็เลยอัน
บ่เอา
อ๋อ เอาเงินเจ้าของเอาใบแสนใส่ โอ้
เอาแต่โซ่มัน
เพิ่นว่านะ นี่เด้ ได้ช่อใหญ่เลยร่วมกัน
ปีหน้าอีกเฮ้ยอีกนี่
ปีก่อนนั่นได้ล้านหนึ่ง
ลงไหม
ปีก่อนปีแรก
ลงไหม
ได้ 3 ปีนี้แล้ว
ฉันยังไม่ได้เลย
ปีนี้แล้วจ้า เอาให้เอา
เออ ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้นี่บอกให้วาดเอาไปให้มันว่า โน่ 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 น่ะ หยังอะน่ะ หึ หึ เอาเสียแต่ตัดไปบัดนี้ เอาคืนนะ อะไรเยอะ <laughs> จอยมันเอาคืน
ให้เอื้อยซะ
บอกว่า
เออ แน่แน่แน่ เมื่อกี้งอละง่องละง่องไปแน่ เอามาให้ไอ้แตวนะแม่ดอกหนึ่ง เอามาให้ไอ้แตว ให้ไอ้แตวชี้ยัง ชี้ยัง
ให้เอื้อยชี้ได้อะ มา ให้อาพุ้น
อ่ะ ให้อา โอ้ย เออ ให้อาเบิดบ่ ไม่ ดอกไม้ ดอกไม้ให้อาบ่ ใช่ ให้ไอ้แตวเด้ค่ะ ไอ้แตวสีใด ให้ไอ้แตวดอก บ่ให้ <laughs> มันเป็นหยังวะกะแตวดิแตว <laughs> บ่ให้ <laughs> เอาบ่ให้อานะแม่ โอ้ย ตาเนี่ย เป็นหยัง <laughs> ก็บ่ให้บ่
มาตัวมาขี่รถไปแล้ว
เออ แม่ไอ้แตวขี่รถแหละ วัด วัดนาเอ้ย มาเฮาไป ປຸຍກິນຖົງຢາງນະ ກິນອັນຂະໜົມມັນ ນີ້ວັດ ກິນໄປ ແຊບ ແຊບ ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍມາກ ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ ມານະແມ່.
ກິນບໍ່? ກິນນຳແມ່ບໍ່? ແມ່ບໍ່ຮູ້ແລ້ວຈັກ.
ເອົາມາໃຫ້ອານະແມ່ ແມ່ອາກິນແດ່.
ຂະໜົມຊັອກໂກແລັດມັນກໍປັນໃຫ້ແຕວເດ້.
ໄມໂລ
ໄຮໂລໄດ້ ຊື້ໃຫ້ຍັງມາ 90.
ອົມເມື່ອຄືນນີ້ແຕວເນາະ.
ໃຫຍ່ເດ້
ກິນນ້ຳອັນ
ມາແມ່ລູກ ມາແມ່ ມາແມ່.
ໃຫ້ວ່າແຕ່ແຈ້ງມັນເອົາໄປກິນ.
ແຊບ ແຊບ ມາກິນນຳກັນ. ດອກໄມ້ມັນບໍ່ຍອມໃຫ້ແຕວ ມັນໃຫ້ອາບໍ່ຈອງ ໃຫ້ອາບໍ່ລູກ ໃຫ້ອາບໍ່ ໃຫ້ແຕວດີກວ່າ ໃຫ້ທັກບໍ່ແຕວເຂົ້າມາແລ້ວ.
ໃຫ້ເອື້ອຍລູກ
ໃຫ້ອາບໍ່ລູກ. ໃຫ້ແຕວນີ້ກໍຈັກດອກ ແລ້ວລາວຍັງບໍ່ໄດ້ຈັກດອກນະ ໃຫ້ລາວແດ່ດອກໜຶ່ງ. ວ່າໃຫ້ໄອ້ແຕວແດ່ດອກໜຶ່ງ ດອກສີແດງໆ ກໍໄດ້ ໄອ້ແຕວນີ້ ຮະ <laughs> ເວົ້າຫຍັງນະ ດອກສີແດງໆ ນີ້ນະ.
ເຮັດງານຄວບກະຕອນແລງເລີຍ ເຜື່ອມື້ອື່ນໄດ້ບໍ່?
<laughs>
ເປັນຢຸດບໍ່?
ວ່າຊິຖາມຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນໄປຂອງມັນເລີຍ.
ຢຸດ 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 ມື້ແລ້ວນະ ມື້ໃສ່ບາດນະ. ເອົາ ມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນວັນອາທິດລະ.
ຖ້າມັນໄປຕອນເຊົ້າກະໄປແລ້ວກໍໄດ້ ຊິເປັນຫຍັງ. ໜຶ້ງເຂົ້າຕອນເຊົ້າບໍ່? ມາໃຫ້ອາ ອາຊິໄປໃຫ້ຜູ້ບ່າວເລີຍມາ. ເອົາສີຫຍັງ? ສີແດງ. ຫື?
ອ້ວນກໍໄດ້ ຊູດອກໄມ້
ໄດ້ກັນແລ້ວ.
ໄດ້ກໍບ່າວເມກໄດ້ ຊອບໃຫຍ່ບ່າວເມກໃຫ້ໄດ້ ຊ່ຳພັດລົມນີ້.
<laughs> ມັນເຊື່ອເຮີ້ຍ ແຕວເອີຍ.
ເຊື່ອບໍ່?
ໄປໃຫ້ໄອ້ແຕວແດ່ ມຶງແນ່ ລາວໃຫ້ ລາວບໍ່ໄດ້ດອກອະ. ມາ ມຶງແນ່ ໄອ້ແຕວໃຫ້ແລ້ວ ໄອ້ແຕວບໍ່ໄດ້ດອກນະ. ຈັດດອກໃຫ້ລາວແດ່.
เราไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะหรอก
ເບິ່ງແດ່
ເອົາຄົກມາຕຳໄໝ?
ຫຼານກໍໄດ້.
ເອົາຄົກມາຕຳໄໝ?
ຕຳຫຍັງ? ຕຳນ້ຳຂາມນະ.
ແມ່ ມັນກໍຊິສະບາຍໂພດນະ. ແລ້ວມັນຈະຕຳເບິດ.
ມັນແນມເບິ່ງ ແນມຖ້າເວົ້າເຂົາແຫຼະ. <laughs> ສຽງຈານເຂົາດັງເຊື່ອ ມັນກໍຫັນວັບໃສ່ ຫູນະ. ທຸຈ້າຫັ້ນນະຈ້ອຍ. ມັນບໍ່ແມ່ນດອກໄມ້ທຸຈ້າລູກ. ໃສ່ແຈກັນນະ. ຈານເມືອເຮືອນ ອາຈານຂີ້ຝຸ່ນ.
ເອື້ອຍ ອັນເວັນເຈົ້າແດງຕ້ອງແຮງເລີຍ ຄືບໍ່ປິດມັນ.
ໄປເອົາແລ້ວແຕ້ວ ມັນຢາກ
ແກງທີ່ສົມມັນຫຍັງກະແຊບ.
ໝາກເລັ່ນ ໝາກເລັ່ນມັນຫຼາຍ ຕຳຫຸ່ງຄັກ.
ໝາກເຮີມ ໝາກດິບ ໝາກເຮີມມັນນະ ເວລາມັນແກງຂຽດແກງຫຍັງແຊບ.
ແຊບທີ່ສຸດ.
ໄປເອົາໂລດ.
ທຳຕື່ມແປ້ງນົວກັບນ້ຳຕານອີກນະ ພໍດີເລີຍ. ມັນເຜັດແລ້ວກໍສົ້ມ. ມຶງຕຳເທື່ອລະໜ້ອຍຕິ.
ມາແມ່ລູກມາ.
ຕິ ເຮັດຕາອ້າແລ້ວ.
ມາຍັງລະ?
ຕຳແຮງເດີ ຕຳ.
ຍັງອຸ້ມຜ້າ ອຸ້ມຜ້າ ອຸ້ມທາງໄປ. ຫຶ ອຸ້ມຜ້າຊິໄປໃສອ່ະ? ຮະ ໄປຫົ່ມໃຫ້ໝາໄດ້ມາແມ່.
ໃຫ້ຢາກພາໃຫ້ມັນ.
ຈຶ່ງລຶງໄດ້ອັນນີ້. ເມືອນາ ເມືອນາ ລົງມາກະ ນອນໃດ ນອນໃດຊິ ນີ້ເດ້ ເພາະວ່າຢາກນອນບໍ່? ນອນໃດ?
ວ່ານີ້ນັ່ງດົມຂີ້ໝູເບິດມື້ ແຕ່ຕອນແລກມາອອກເລກໝູ.
ໄປໃສ? ໄປໃສ? ໄປກ່ອນເດີນະຈ້ອຍ.
ໄປບຸນກ່ອນເດີ. ແມ່ຈ້ອຍໄປບຸນກ່ອນເດີ. ເອີ ຫຼ້າຢູ່ນຳພາເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ໄປກ່ອນເດີ ໄປກ່ອນເດີ ເອົາດອກໄມ້ໄປກ່ອນເດີ ໄປກ່ອນເດີ. ມື້ນີ້ວັນຢຸດຈ້າ. ໄປມອບໃຫ້ໄອ້ແຕວເດີ. ຮະ?
ອມເອົາໄດ້.
ວາດເອົາມາໃຫ້ອາແດ່. ບໍ່ ເອົາເມັດມະຂາມພຸ້ນ ບໍ່ໄດ້ເອົາດອກໄມ້.
ອມໄປ ວາງໄວ້ກ່ອນອັນນີ້ນະ. ເອົາອັນນີ້ໄປໃຫ້ອາກ່ອນ ອາຢາກກິນນີ້ນະ.
ເອົາມາໃຫ້ອາກິນແດ່ລູກ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ໄປແລ້ວ ໃຫ້ລາວອົມເດີ ຢ່າຫຍ້ຳເດີ.
ຂອບໃຈ ຫອມ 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 ຂອບໃຈເດີ.
ໄປວັນນີ້ວັນທີ 4.
ຫູຕາຫັ້ນນະ ຟັງເລີຍໃຫ້ຊຸນ.
โรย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 อ่ะ <laughs> เฮ้ย ไปใกล้ไอ้แต๋ว ไอ้แต๋วเอาได้หาดอกไม้อ่ะ
เอาดิไปตามมา
ไอ้แต๋วได้อ่ะ ไอ้แต๋วเอาเร็ว
เออ มา
เดี๋ยว ระวังนะลูก หัวปกหั้นนะ
วางหัวปกมาเนี่ย เอาไปหาไว้
ขอบใจ ขอบใจ อันนั้นไปให้ไอ้แต๋วนะ ให้แต๋วเด้อ ให้แต๋ว โอ้ย ช่างเดียน โน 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 คนนี้ โน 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 โน
ไม่ได้ห้ามมากระเทียมแม่ไปกินกับตับหมูเนาะ
เอาวะ
โอ้ มันเจ็บหลายเนาะ รวมบุญนะ
เขาก็บอก เขาก็บ่เห็น
ว่าไอ้แถวนั้นก็เจ็บอะ แบบเป็นแก้
ของเขา ของเขาป้าไปมันแก้ของเขา
เอาไปกินดูแล้วมาลงมาให้ลูก
เห็นได้ลูก หอมบ่ หอมบ่ ไว้ไว้ไว้ ใช่หมากกระถินมึงนะเพิ่นนะ อันเด้ว่ะ เอ้า มันคืออยู่ฝั่งนั่น เอ้า อยู่ฝั่งนั่นกับของกูอะ กินแล้วเหรอ มันกำลังขึ้นมาอีกต้นหนึ่งว่ะ
เอาใส่ต้มเขือให้มันแค่นี้แบบนี้นะ ตำเอาไว้นี่
จกมาออกไปเยอะ
ก็เอาออกมาอมก็อม
หอมไหม เวลาไปหอมมากุ้งไก่เนาะ
หมูมีปาก
โอ้ ให้อาบ่ มา มาอาอยู่ให้ไอ้แตวนี่ ให้ไอ้แตวนี่นะ โน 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 เดี๋ยวยังเด้ หากินรอหั้นนะ วัด วัดไปบ่บุญนะ
ไปที่อื่นโดยแหละ
ไป <laughs> กุ้ง กุ้ง
<laughs>
โอเคครับ แม่
หัวแม่แข็งเก่าเนาะ
จบคลิปไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีเด้อ บายนะ บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปอยู่ตู้จ้าแม่กู
บ๊ายบาย ไปเพิ่นว่า เอ้า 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 สิจ๊ะเอ๋ก็ผู้ใด เอ้า บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายกัน บ๊ายบาย เอาบายกัน บายก่อน บายก่อน ບາຍບາຍ ໄປກ່ອນເດີ້ ເອົາໄປກິນເຝີກ່ອນເດີ້. ເຮີ້ຍ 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 ວ້າຍ ເບິ່ງ ຂີ້ຕາດິ ຂີ້ຕາ ຂີ້ຕາ. ຜັກຂີ້ເຫຼັກມັນສົ້ມເດ້ ເວລາຝົນຕົກອະ.